ตามมารยาทก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Oh My Golf นะครับ เทปนี้เป็นเทปแรกของรายการของเราที่ออกอากาศทาง YouTube ช่อง Amarin365 นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสนามกอล์ฟ Bangkok Golf Club ที่ใช้การแข่งขันบางกอกโอเพ่นปีนี้ สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปดีกว่าครับ มาพูดถึงการแข่งขัน All Thailand นี่นะครับ ก็เป็นการแข่งขันกอล์ฟอาชีพที่ น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็มีการแข่งขันทั่วภูมิภาคของประเทศไทย แล้วก็มีนักกอล์ฟระดับหัวแถวมาร่วมแข่งในรายการนี้มากมายเลยทีเดียว เพราะว่าเขาต้องมาช่วงชิง แชมป์ที่จะได้เงินรางวัลไปครอบครอง จากรางวัลรวมทั้งหมด สามล้านบาทเนี่ยที่หนึ่งได้ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ไล่ลำดับลงมา ถึงอันดับ หกสิบ ยังได้ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ วันนี้เป็นวันซ้อมครับของนักกอล์ฟทุกคนนะครับ ก่อนที่จะเป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันโปรแอมนะครับ แต่นักกอล์ฟที่เข้ามาร่วมในการแข่งขันเนี่ยระดับหัวแถวของประเทศทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนักกอล์ฟที่มีชื่อเสียงอย่างคุณพระดอนศรีชาพันธ์ นักเทนนิสอันดับต้นๆของประเทศไทยเรา รวมถึงนักแสดงคุณภาพอย่างคุณปรเมศด้วยนะครับ น้องปั้นจั่นก็เข้าร่วมในการแข่งขันนี้ด้วย
ก็ที่จริงซ้อมมาตลอดนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ ต้องบอกว่า speed ตกครับ เพราะว่ากำลัง work เรื่องของมืออยู่ข้างบนก็เลย speed ตก แต่ว่าผมคิดว่าสนามนี้ไม่จำเป็นต้องไกลมากอะไรเงี้ยครับ ก็พยายามเสิร์ฟให้อยู่แฟร์เวย์แล้วก็ มีโอกาสเล่นช็อตสองแล้วก็ไปทำบนกรีน เห็นว่า ปีนี้รับยาวก็น่าจะพยายาม ทำลูกเสิร์ฟให้ดีครับ แล้วก็ หาโอกาสที่จะเล่นช็อตสองครับ
ก็เอาจริงๆแล้วสนามนี้ก็เคยเล่นเมื่อปีที่แล้วล่าสุดแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยแบบแข่งที่นี่มาตั้งแต่ตอนเยาวชนแล้วก็ ก็รู้สึกชอบครับสนามนี้เป็นสนามที่เล่นเล่นแล้วสนุกก็เตรียมพร้อมก็เต็มที่ครับก็พยายามเล่นให้เต็มที่แล้วก็ พยายามหาเกมตัวเองเพราะว่าตอนนี้ก็เอเชียนทัวร์ก็เริ่ม season ครึ่ง season หลังแล้วครับผม
ส่วนผมเองขอใช้นาม ในนามว่าโปรลุงอ่ำเป็นโปรซีเนียร์ดีกว่านะครับ ที่เข้ามาร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ครับผม ในเรื่องของการเตรียมตัวของโปรลุงอ่ำนะครับ ถ้าเกิดติดตามในเพจ Oh My Golf นะครับ ก็จะทราบนะครับ ความเคลื่อนไหวของลุงแทบทุกวันเลยว่าทำอะไรบ้าง ไปทำงานเสร็จก็ยังต้องกลับมาซ้อม วันไหนที่ว่างก็จะ พัฒนา ร่างกายด้วยเข้าฟิตเนสที่บ้านนะครับ ที่โรงจอดรถ แล้วก็มีโอกาสก็มาซ้อมที่สนามบ้าง ซ้อมตามสนามได้บ้างนะครับ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์เนี่ยกว่าจะลงตัวได้เนี่ย เรื่องมันยาวมากนะครับ แต่จะเล่าให้สั้นๆ กอล์ฟเนี่ยไม่ใช่ของแพงอยู่ในถุงครับ อาจจะเป็นของมือสองมือสามมือสี่ของเพื่อน เพื่อนให้มาบ้าง เอามาประกอบกันให้มันตรงกับสเปคสวิงของเรา ชุดนี้ขอบอกเลยว่าเหล็ก Srixon แซด เอ็กซ์ เจ็ดหกห้า ซื้อมาตั้งแต่ใบ เหล็ก ห้า ถึง pitching เนี่ย ห้าพัน บาท มาเสียบกับก้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เอส สองร้อย ของ Dynamic Go แล้วส่วน driver ก็ไปใช้ของ Titleist นะครับ ที เอส อาร์ สอง loft เก้า นะครับ แล้วก็ใช้ก้านของ Diamana พี ดี หกสิบ เอส ส่วน แฟร์เวย์ก็เป็นซิมสองครับ loft สิบสามจุดห้า แล้วก็มีอีเปอร์ครับ เป็น loft ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีชุดเหล็ก เหล็กยาวนะครับ เหล็กสี่ เหล็กห้า เนี่ย เป็นของ Srixon เหมือนกันนะครับ ก็ปรับแต่งก้านอะไรให้มัน มัน มัน มันเหมาะสมกับสวิงของเรานะครับ ล้วนแล้วเป็นของมือสองทั้งนั้นที่อยู่ใน ใน ในถุงกอล์ฟของโปรลุงอ่ำนะครับ โดยเฉพาะพัตเตอร์เนี่ย เป็นคนที่พัตแบบไม่ได้เรื่องมากเลยนะครับ พัตเนี่ยมันเป็นของ feeling จริงๆ จะยืนท่าไหน ยืนไปตามธรรมชาติของเราเถอะ แต่ความมั่นใจมันจะเกิดขึ้นได้กับความรู้สึกที่มีกับพัตเตอร์ตัวนั้น ผมเคยใช้ Spider อี เอ็กซ์ นะครับ เอาไปแลกเขา ไปแลกกับ Odyssey รุ่นโบราณมากเลย ก่อนปีก่อน Two Ball อีกมั้ง หรือไม่ก็รุ่นรุ่นเดียวกับ Two Ball โบราณมากเลย เป็นของผู้บริหารของ Adidas Golf ครับ แลกมาแล้วก็หลังจากนั้นก็พัตดีมาก เลยทำให้ความมั่นใจในการเล่น บางกอกโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะสนุกมากสำหรับผม แล้วก็เนี่ยฮะอย่างหน้าตาเนี่ยไม่มีความกังวลอะไรทั้งนั้นเลย เพราะทุกอย่างมันเคลียร์เรียบร้อยในเรื่องของอุปกรณ์ ติดตามชมได้ ส่วนผลงานจะดีไม่ดีมันอยู่ที่หน้างานว่าเราเจออะไร ค่อยๆแก้ไขกันไปครับผม ถ้าหลุมนี้นะ หลุมที่สิบสองเนี่ย ถ้าได้พาคือพาสี่เนี่ย ถือว่า safe มากๆเลยเขาตั้งใจไว้ว่าจะออกห้าออกโบกี้หรือว่าออกหกออก double bogey ก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ว่าหนึ่งจะอยู่ไหมและต่อไปสองจะเหลือระยะเท่าไหร่มั่นใจในระยะนั้นไหมเล่นไปเถอะระยะเดียวกันทั้งนั้นตีมาสองร้อยเก้าสิบอ่ะยังเหลืออีกสองร้อยสามสิบหลาเข้าไหมโอ้ไปหักข้างหน้าเฮ้ยแต่พลังนี้ไม่สามารถตีสองออนได้เบาเบาผมว่าสองร้อยสามสิบอากาศหนักๆอย่างนี้เด็กสี่ตีไม่ถึงเดี๋ยวคราวหน้าถ้าออกเช้าก็บวกไปสักอีกเบอร์หนึ่งดีกว่านะหลุมสิบสองพาสี่ห้าร้อยยี่สิบหลาออกพาได้ถือว่าเบอร์เฮิมพาใหญ่จ้าก็ต้องขอขอบคุณทางสนามกอล์ฟในเครือของ เอ็ม บี เค ครับ Bangkok Golf Club และ Riverdale ครับที่ให้โอกาสได้ซ้อมสนามทั้งสองสนามนี้แล้วก็ได้ให้เข้าร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้จะสนุกมากกว่านี้ถ้าผลงานออกมาดีๆแต่ก็คิดว่าดีคิดว่าดีซ้อมมาดีมาแนะนำกันหน่อยนะครับกลุ่มหลังที่ตามเราอยู่นี่ก็พี่ปั้นจันกับพี่พรมนี่เราคุยกันสนิทกันดีนะครับแต่น้องคนนี้ครับผมเดินมาขอถ่ายรูปกันเอ๊ะรู้จักโปรได้ไงก็เลยเชิญมาคุยกันหน่อยดีกว่าว่าน้องนี่เป็นใครมาจากไหนทราบว่าชื่อน้องรันสวัสดีครับน้องรันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทำไมมาถ่ายรูปกับพี่อ่ำไปเจอพี่อ่ำที่ไหน
แม่ชอบครับ
แม่ชอบบอกแล้วไงว่าไม่ใช่รุ่นเราที่จะมารู้จักกันได้รุ่นแม่
จะส่งให้แม่ดูใช่
จะส่งให้แม่ดู
ใช่ครับ
รันเป็นนักกอล์ฟเป็นโปรจากที่ไหนมาครับ
ผม เกิดที่เมืองไทยครับ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนที่สหรัฐ
อ๋อ
รัฐฟลอริดาครับเรียนเรียนมหาลัยแล้วก็เล่นกอล์ฟด้วย
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เล่นกอล์ฟถึงระดับไหนครับที่นู่น
อยู่มหาลัยอยู่ดิวิชั่นหนึ่งครับที่ฟลอริดา
อ่าฮะแล้วแล้วที่เมืองไทยนี่มา
ใช่ครับ เพิ่งเพิ่ง turn pro ครับ
เพิ่ง turn pro เพิ่งได้เมื่อปีไหนครับ
ใช่ครับ เพิ่งได้เมื่อจริงๆปีนี้เลยครับใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อโปป้ายแดงนะจ๊ะ ใช่ครับลาน อื้อหือแม่นเนี่ย ครับ หลุมนี้เป็นหลุมที่สองของการแข่งขันบางกอกโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม นะครับที่สนาม Bangkok Golf Club ถ้าเดิมที่นักกอล์ฟทั่วไปได้รู้จักกันดีก็เป็นหลุม สิบเอ็ด ครับแต่ตอนนี้เขากลับฝั่งกันนะครับสำหรับการ ใช้ในการแข่งขันนะครับท่านทีหลังสุดนั้นอยู่ที่ระยะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลาที่ยากที่สุดคือกรีน หลุมนี้เป็นหลังเต่ายากถ้า on ผิดที่ ก็มีสิทธิ์สามพัตได้มีสถิติไหมครับหลุมนี้ว่าใครเคยพัตได้เยอะที่สุด
ผมว่าตอนเด็กๆผมเคยสี่นะ <laughs> ตรงนี้
สี่ สี่พัตมีได้
มีได้ครับมีได้
มีได้ไม่ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจ
เป็นไปได้
สามนี่สบายสบาย
สามนี่เป็นอะไรที่ไม่แปลกใจเท่าไหร่สรุปนี้
เออโอเคหลุมนี้หลุมยากครับน่าจะเทกันเยอะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นกับ นักกอล์ฟอาชีพรุ่นใหม่ๆนะครับ นึกย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สิบห้า ปีก่อนที่ลุงเล่นอยู่ในทัวร์ น้องๆเหล่านี้ก็คงจะเป็นเด็กตัวกระเปียกอยู่แต่วันนี้โตมาเป็นนักกอล์ฟอาชีพคุณภาพ อีกหลายๆท่านเลยนะครับ วันนี้น้องเสื้อลายขวาสุดนั่นน้องหมูนะครับแล้วคนกลางเสื้อสีน้ำเงินน้องเลแล้วก็น้องรัน เสื้อสีแดงซ้ายสุด เจ๋งเลยครับผมสำหรับโปรลุงอ่ำก็ กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆครับผมวันนี้วันซ้อมซ้อมก็เป็นที่น่าพอใจดีแต่เดี๋ยวเจออีกทีวันแข่งเลยครับ สำหรับท่านนักกอล์ฟที่อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับเดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวขึ้นไปที่คลับเฮาส์เดี๋ยวไปเอาเรื่องข้อมูลราคาให้เผื่อมีราคาพิเศษให้สำหรับนักกอล์ฟครับผม ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับ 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 ขอบคุณน้องมากครับไปเจอกัน
เนี่ยพี่ จอยมากผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ สนุกครับผม สนุกครับ สวัสดีครับ รบกวนหน่อยครับ สอบถามเรื่องค่าใช้จ่ายนักกอล์ฟทั่วไปที่มาเล่นวันธรรมดาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
มีบัตรสมาชิกหรือว่าไม่มีคะ
ไม่มีบัตรสมาชิกครับผม
ไม่มีบัตรสมาชิก Day Golf green fee แคดดี้รวมรถอยู่ที่สามพันสี่ร้อยห้าสิบบาท
รวมหมดนะครับ day golf ไม่มี member ไม่มีบัตรสมาชิกนะครับ สามพันสี่ร้อย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ บาทนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็น member
จะอยู่ที่สองพันสามร้อยบาทถ้วนค่ะ
สองพันสามร้อย บาทสำหรับ day golf ทุกวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์นะครับ ราคาวันธรรมดา เป็น mem- อ่าเป็นสมาชิกทำไงครับ
เอ่อใช้บัตรประชาชนค่ะแล้วก็กรอกเอกสารจ่ายค่าสมัครห้าร้อยบาทค่ะ
โอ้ย ผมว่าเป็นสมาชิกกันดีกว่านะครับ ทั้ง Riverdale แล้วก็ที่ Bangkok Golf Club ห้าร้อย บาท คุณได้สิทธิ์ในการเล่นแต่ละครั้งเนี่ยจาก สามพันสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะเหลืออยู่ที่สองพันสามร้อยบาท
ลด ลดไป เก้าร้อยกว่า ลดไป เก้าร้อย กว่าบาทต่อครั้งนะ คุณคิดดูคุณคุณตีทั้งปีนี่คุ้มมากเลยกับการจ่ายแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เป็นสมาชิกซะ ห้าร้อย บาทเล่นได้ทั้ง Riverdale แล้วก็บางกอกกอล์ฟเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ราคานี้ไนท์กอล์ฟเป็นไงบ้างครับ
ในกอล์ฟถ้าไม่มีบัตรจะอยู่ที่สองพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะแต่ถ้ามีบัตรสมาชิกจะอยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ่ะนะครับ ก็ยังไงก็สุดท้ายแล้วแต่จะตีกอล์ฟเช้ากลางวันเย็นค่ำขอให้มีบัตรสมาชิกเท่านั้นเพียง ห้าร้อย บาทมาสมัครที่หน้าเคาน์เตอร์นี้เลยนะครับ วันนี้รายการ Oh My Golf ทางช่อง Amarin365 เป็นเทปแรก อี พี แรกหวังว่าคงจะได้รับสาระประโยชน์เกี่ยวกับรายการนี้ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการแข่งขันบางกอกโอเพ่น สองพันยี่สิบสาม ที่เกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ กันยายนที่ผ่านไปแล้ว คงจะทราบผลกันไปแล้ว แต่บรรยากาศว่าใครตีเป็นยังไง หมายถึงเขาเองอ่ะ ผลงานจะตีเป็นยังไงเบื้องหลังในแต่ละวันเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังเผื่อเป็นประโยชน์และสาระให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Oh My Golf ทาง YouTube แห่งนี้ในช่อง Amarin365 ครับผม